ช่วงถัดไปครับเราจะมาพบกับท่านวิทยากรนะครับที่มีประสบการณ์ในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับเริ่มต้นเมื่อ 29 ปีที่แล้วนะครับซึ่งความสำเร็จของท่านวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าหลายท่านที่จะรับฟังวันนี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอมอบหน้าที่ให้กับคุณภาณุพันธ์ เอกชูเกียรตินะครับท่านเป็น High Net Worth นะครับ Ambassador นะครับและผู้จัดการภาคอาวุโสบัลลังก์ทอง 45 นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายนะครับขอมอบหน้าที่นี้ให้กับท่านวิทยากรด้วยครับ
สวัสดีครับสมาชิกท่านพลังตัวแทนผู้บริหารหน่วย และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ ในชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับ ช่วงเวลาที่พี่เฮาละกันนะครับ ใช้นามว่าพี่เฮานะครับ พูดคุยกับพวกเราในเรื่องราว 29 ปีของการทำงาน อยากจะบอกพวกเราว่าอาชีพของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินนะครับ อันนี้ให้อะไรกับพวกเราบ้างครับพี่เฮาอยู่มาในปีนี้เป็นปีที่ 29 แล้วนะครับ ก็อยากจะบอกพวกเราว่าหลังจากที่มีสถานการณ์ในเรื่องของ โคโรนาไวรัสเกิดขึ้นมาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาในสังคมบ้านเราในวันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประชาชนคนไทยในวันนี้เริ่มมองหา Life Insurance เริ่มมองหาประกันชีวิต เริ่มถามว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเกิดเหตุอะไรขึ้นมา ฉุกเฉินขึ้นมาเสียชีวิตขึ้นมา ครอบครัวของเขานะครับมีทุนประกันชีวิตมากพอหรือยัง อย่างที่สองเริ่มถามหาว่าประกันสุขภาพของตัวเอง พอมีหรือมีพอที่จะใช้ไหมถ้าหากเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา และประการที่ 3สำหรับสิ่งที่สังคมไทยกำลังกังวลอยู่ในวันนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนการเงิน โดยเฉพาะเรื่องของกระแสเงินสดนะครับพวกเราจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายหลายท่านเลยนะครับที่ตกงานในช่วง 3 เดือนในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา กระแสเงินสดในครอบครัวไม่ได้เตรียมเอาไว้ สิ่งต่างเหล่านี้ครับจะเกิดเป็นสิ่งที่คนในสังคมไทยกังวล และจะต้องกลับมาฉุกคิดว่าแล้วงานอะไรล่ะครับ แล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปคืออะไร ที่จะทำให้เราสามารถวางแผนครอบคลุมได้ทั้งเรื่องของการประกันชีวิต ทั้งเรื่องของการวางแผนประกันสุขภาพ และเรื่องของการวางแผนการเงินในรอบด้านจริงๆนะครับ วันนี้พี่เฮาขออนุญาตนะครับ อยากจะให้พวกเราได้เห็นถึงงานอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเป็นทางเลือกในโอกาสของพวกเราในช่วงเวลานี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราสำคัญที่สุดคือมองหาอะไรบางอย่างเพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับ เป็นทางเลือกของชีวิต เป็นโอกาสในธุรกิจ เป็นโอกาสในหน้าที่การงานของเรา ก่อนอื่นพี่เฮาอยากจะบอกพวกเรานะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นงานประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินให้อะไรกับเราบ้าง อย่างแรกครับให้เรื่องของ income หรือรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดอย่างแน่นอน อย่างที่ 2 คือเรื่องของ independence หรืออิสรภาพในการทำงาน นะครับ และตัวที่ 3 คือเรื่องของ impact หรือสิ่งที่เราได้นำเสนอต่อสังคม สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ในการสร้างแผนความคุ้มครองให้กับครอบครัวต่างๆ สร้างแผนประกันการวางแผนการเงิน สร้างการประกันการเก็บออมในอนาคตนะครับ ที่สำคัญทำให้แต่ละครอบครัวมีความมั่นคงและมั่นใจในการก้าวเดินไปสู่ในอนาคตได้นะครับ ทั้ง 3I ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Income Independence และเรื่องของ Impact นั้นจะเกิดขึ้นสำหรับพวกเราที่สำคัญคือเราสามารถวางแผนชีวิตของเราได้ทั้ง Work ทั้ง Life นะครับ ชีวิตเรารวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆในชีวิตเรา หลายคนทำงานมาหลายปีนะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยเราทำงานมาหลายปีแล้ว สิ่งสำคัญที่เราเคยมองหาคือเรื่องของเงิน คือเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน บางทีก็ขาดแคลนไปนะครับในเรื่องของการดูแลครอบครัว บางคนมีลูกเล็ก บางคนต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ บางคนต้องดูแลครอบครัวตัวเองด้วยในขณะที่ทำงานหนักด้วยนะครับ อาชีพอะไรที่จะตอบโจทย์ของพวกเรานะครับ วันนี้พี่เฮามีคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วครับ ในเรื่องของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินนะครับ อยากจะบอกพวกเราครับ สิ่งสำคัญวันนี้ทำไมเราต้องการตัวแทนประกันชีวิต วันนี้ทำไมเราต้องมีที่ปรึกษาการเงิน พวกเราครับ ภาพนี้พี่เฮาขออนุญาต โชว์ให้พวกเราได้เห็นอย่างคร่าวๆนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะนำเงินของเราไปฝากอยู่ในธนาคารเงินก้อนนี้ ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับ ไม่รู้จะวางแผนการเงินยังไง ไม่รู้จะเก็บเงินเก็บออมอย่างไรนะครับ ให้เงินมันเติบโตหรืองอกเงยมา ดอกเบี้ยต่ำที่สุดแล้วครับ สินค้าการเงินก็มีเยอะแยะมากมาย มีความสลับซับซ้อน และเต็มไปด้วยอะไรครับ เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมาด้วย ที่สำคัญสำหรับคนมีลูกนะครับ การศึกษาของลูกมีทางเลือกเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย นะครับ น่าเสียดายไหมครับ ถ้าวันนี้เราทำงานอยู่ดีๆ เกิดภาวะโคโรนาไวรัส เกิดปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมา แล้วลูกของเราจะเรียนหนังสือในโรงเรียนเดิมต่อไม่ได้ ลูกของเราต้องเปลี่ยนแผนของการศึกษาไป อะไรล่ะครับ จะเป็นสิ่งที่จะมาช่วยวางแผนการศึกษาของลูกเราในอนาคตได้นะครับ อะไรคือความมั่นใจของลูกได้ว่า ลูกครับ พ่อจะส่งลูกเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่พ่อจะส่งได้ หรือส่งให้ลูกเรียนที่สุดเท่าที่ลูกจะเรียนได้ นี่คือคำถามที่พ่อทุกคนแม่ทุกคนควรจะคิดนะครับ หรือถ้าอนาคตเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ล่ะครับ ใครจะเป็นคนดูแลรับผิดชอบ นะครับ ปัจจุบันเรื่องของการรักษาพยาบาลไม่ว่าอย่าว่าแต่เรื่องของโคโรนาไวรัสเลยครับ โรคภัยไข้เจ็บอื่นๆที่เกิดขึ้นทุกวัน ไม่ว่าในเรื่องของโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคสมอง โรคอื่นๆที่เกิดขึ้น มีค่าใช้จ่ายเป็นหลักแสนหลักล้านและหลายๆล้านนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน นะครับรวมไปถึงการวางแผนการเงินสำหรับวันที่เราจะเกษียณอายุของเรานะครับเราจะเกษียณในอีกกี่ปีกี่เดือนข้างหน้าต้องวางแผนอย่างไรนะครับต้องใช้เงินไปเท่าไหร่ตรงนี้แหละครับสำคัญมากๆเลยนะครับค่าครองชีพในอนาคตสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะวางแผนตรงนี้ได้อย่างไรนะครับนี่คือบทบาทและหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินครับขออนุญาตนะครับพวกเรา บทบาทเหล่านี้ครับถ้าเรามองจากเส้นกราฟนี้เราจะเห็นได้ว่า วันนี้เป้าหมายของการทำงานเราต้องเริ่มต้นที่อะไร หลายคนเคยมีภาพของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตในอดีตซึ่งอาจจะไม่ดีนักบางคนอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยงดงามกับคำว่าตัวแทนประกันชีวิตบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแสลงหูเหลือเกินเวลามีคนพูดว่ามีตัวแทนประกันชีวิตพวกเราครับปัจจุบันตัวแทนประกันชีวิตไม่ได้มีเยอะอย่างที่พวกเราเข้าใจคิด นะครับวันนี้เรามีประชาชนคนไทยกว่า70ล้านคนมีคนที่มีประกันชีวิตแล้วจริงๆนะครับอยู่ประมาณสักประมาณไม่ถึง 30% พวกเราครับในขณะที่คนไทยไม่ได้วางแผนการเงินไม่ได้วางแผนการประกันชีวิตไว้เลย เรายังเหลือช่องว่างอีกมากมายตัวแทนประกันชีวิตปัจจุบันที่ active และทำงานอยู่ประจำมีอยู่ประมาณแค่100,000 คนเท่านั้นเอง 100,000 คนกับประชากร70ล้านคนยังเหลือโอกาสทางการตลาดอีกเยอะแยะมากมายทีเดียว หน้าที่ของเราคือเรียนรู้ให้ได้ว่า เป้าหมายทางการเงินของลูกค้าของเราหรือผู้มุ่งหวังของเรานั้นมีเป้าหมายการเงินอะไร และพาให้เขาดูว่าสิ่งที่เขายังมีอยู่วันนี้เขาเตรียมตัวหรือยังเขาวางแผนแล้วหรือยังเขาได้มีวางแผนการเก็บออมหรือยังเขาได้เริ่มมีกรมธรรม์ฉบับแรกเพื่อวางแผนความมั่นคงในครอบครัวหรือยัง นะครับได้เริ่มวางแผนการใช้จ่ายไหมวางแผนภาระหนี้สินหรือเปล่า นะครับนี่คือบทบาทของหน้าที่ของเราครับหลังจากนั้นเราดูด้วยว่าลูกค้าบางท่านนะครับเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการ SME ลูกค้าเริ่มมีความมั่นคงทางการเงินแต่ขณะเดียวกันก็มีภาระหนี้สินไม่น้อยทีเดียว ถามว่าใครจะปกป้องครอบครัวเขาปกป้องธุรกิจเขาปกป้องภาระของเขา นะครับหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตจึงเข้ามาเพื่อช่วยดูแลลูกค้าในส่วนนี้ หรือเดินทางต่อไปครับลูกค้าบางคนอาจจะต้องการเรื่องของการวางแผนการลงทุนการวางแผนการเก็บออมในระยะยาว หรือลูกค้าบางคนวันนี้ประสบความสำเร็จอยากจะส่งต่อธุรกิจไปยังทายาทส่งมอบทรัพย์สินไปยังทายาท บริษัทเราก็มีแผนที่ชื่อว่า Legacy Plan ที่เตรียมพร้อมเรื่องของการส่งต่อมรดกส่งต่อทรัพย์สินไปยังทายาทหรือคุ้มครองค่าความสามารถในวงเงินสูง สิ่งต่างเหล่านี้ทำให้ลูกค้าของเราหรือผู้มุ่งหวังของเรานะครับประสบความสำเร็จในเป้าหมายทางการเงินของเรา ที่สำคัญนี่แหละครับคือบทบาทของตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินในยุคปัจจุบันปี 2020 นี้ครับ เอาละครับถ้าเราดูกันตรงสามเหลี่ยมการเงินนี้นะครับเห็นภาพชัดๆเลยเป็น พีระมิดตัวนี้จะเห็นได้ว่าที่ฐานของสามเหลี่ยมการเงินวันนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของการประกันในเรื่องของ protection ในเรื่องของการวางแผนความมั่นคงเสมือนหนึ่งว่าเราก็ตามใครก็ตามนะครับที่อนาคตอยากจะต่อสร้างคอนโดตึกสูงๆขึ้นมายังไงก็ตรงนี้ต้องมีเสาเข็มเสาเข็มยิ่งลงลึกเท่าไหร่เพื่อดูแลปกป้องตึกที่มันสูงมากขึ้นเท่านั้น นะครับตรงกลางของสามเหลี่ยมคือเรื่องของการเก็บออมไม่ว่าเก็บออมระยะกลางระยะสั้นระยะยาวซึ่งเหล่านี้บริษัทของเรานะครับบริษัท AIA ในวันนี้มีแผนการเงินเพื่อรองรับเป้าหมายทางการเงินทั้งหมดนะครับและสุดท้ายตรงปลายทางคือเรื่องของ Legacy Plan ระหว่างทางเราดูแลเรื่องของการลงทุนผ่านกรมธรรม์ที่ชื่อว่า Unit Link เป็นทั้งกรมธรรม์ประกันชีวิตและกรมธรรม์ เรื่องของการลงทุนไปด้วยควบคู่กันนะครับที่สำคัญเราดูแลบริหารเรื่องของ tax planning ดูแลเรื่องของการวางแผนภาษีทั้งวางแผนการเงินส่วนบุคคลการวางแผนการเงินของนิติบุคคล สิ่งต่างๆเหล่านี้คืออยู่ในส่วนงานของตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินในยุคปัจจุบัน นะครับพี่เฮาเล่ามาถึงจุดนี้พวกเราคงสังเกตและนึกภาพตามได้ว่าเฮ้ยทำไมงานวันนี้ของตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินจึงกว้างขวางได้ขนาดนี้ ที่สำคัญวันนี้เราดูแลคนตั้งแต่อายุ1เดือนไปจนถึงอายุ80ปีอายุ85ปีเป็นลูกค้าของเราได้ทั้งหมดไม่ว่าเพศชายเพศหญิงนะครับเพราะนั้นพวกเราก็ตามครับเรามีลูกค้ากว้างมากนะครับลูกค้าคือกลุ่มคนจำนวนมากมายในสังคมของเราณวันนี้ทีเดียว นะครับพร้อมกับกระบวนการของการทำงานนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเก็บข้อมูลของลูกค้าการวางแผนการเข้าพบต่างๆกระบวนการขายกระบวนการนำเสนอกระบวนการ ติดตามผลต่างๆสิ่งต่างเหล่านี้จะอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ที่วันนี้บริษัท AIA เรามี Academy นะครับถือว่าเป็นสถาบันการฝึกอบรมสถาบันการเรียนรู้ที่พร้อมจะถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้กับตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินทั่วประเทศกระบวนการเหล่านี้จะถูกสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกผ่านกระบวนการเรียนรู้ในโครงการต่างๆของบริษัท AIA นะครับนี่คือสิ่งที่บริษัทเตรียมข้อมูลเอาไว้และ support ของพวกเรานะครับที่สำคัญในเรื่องของโครงสร้างรายได้ครับขออนุญาตนะครับให้พวกเราดูคร่าวๆในเรื่องของโครงสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตารางคอมมิชชั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานของพวกเรานะครับจะมีโครงสร้างรายได้ที่ต่อเนื่องและมีทั้ง Active Income และ Passive Income สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับสิ่งต่างเหล่านี้พวกเราจะได้เรียนรู้ต่อไปในอนาคตเลยรวมถึงเส้นทางของอาชีพ Career Path ของเราโอกาสในความก้าวหน้าในธุรกิจของเรานะครับมีโอกาสจะเติบโตเป็นที่ปรึกษาการเงินเป็นผู้บริหารทีมงานดูแลธุรกิจการประกันชีวิตก้าวสู่การเป็นผู้จัดการและผู้อำนวยการภาคนะครับนี่คือเส้นทางอาชีพที่วันนี้ต้องเรียนให้ทราบครับว่ามีความมั่นคงสูงมากนะครับตลาดอุตสาหกรรมในบ้านเรานะครับไม่ว่าอะไรจะเติบโต ไม่ว่าจะเติบโตไปในทิศทางใดก็ตามครับที่สำคัญคือธุรกิจของการประกันชีวิตวันนี้นั้นเป็นธุรกิจที่เติบโตก้าวหน้าและควบคู่กับเศรษฐกิจของประเทศชาติบ้านเมืองของเราจริงๆเลยต้องบอกว่าอย่างนี้ครับยิ่งเศรษฐกิจเติบโตไปมากเท่าไหร่นะครับธุรกิจประกันชีวิตก็จะเติบโตพ้องรองรับแผนรายได้หรือควบคู่ไปกับความสามารถของผู้คนในสังคมแต่ในช่วงภาวะแบบนี้หลายคนอาจจะถามคำถามว่าถ้าอย่างนี้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแล้วครับถ้าเศรษฐกิจไม่ดีพวกเรายิ่งต้องวางแผนการเงิน เพราะวันหนึ่งในข้างหน้าอนาคตนะครับหากต้องการกระแสเงินสดขึ้นมา กรมธรรม์ประกันชีวิตจะมีมูลค่าของกรมธรรม์ที่จะทำให้คุณสามารถดึงเงินสดออกมาใช้ได้ในภาวะฉุกเฉินโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์ต่างๆเข้ามาค้ำประกันสามารถดึงเงินสดออกมาจากกรมธรรม์ใช้ได้เลยทันที และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นแผนการเงินเรื่องของการประกันชีวิตในเรื่องของการประกันสุขภาพก็ดีหรือแผนการสร้างกระแสเงินสดก็ตามนะครับสิ่งต่างเหล่านี้หน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินจะเข้ามามีบทบาท ให้กับสังคมไทยค่อนข้างสูงมากทีเดียว ท่านที่รักครับพี่เฮาเองเข้ามาทำงานกับบริษัท AIA เมื่อ 29 ปีที่แล้ว ด้วยแนวคิดคล้ายๆกับโครงการ LA ของบริษัท AIA ในวันนี้เลย ต้องเรียนให้ทราบว่าในวันนั้นพี่เฮามองหาอาชีพเพิ่มเติมมองหาอาชีพเสริมเพื่อเสริมรายได้ให้กับตัวเอง นะครับในกลางวันพี่เฮาทำงานประจำใช้เวลาตอนพักเที่ยงในการนั่งมอเตอร์ไซค์นะฮะมาเรียนรู้ที่บริษัท AIA นั่งมอเตอร์ไซค์กลับไปทำงานต่อในภาคบ่ายตกตอนเย็น ออกขายประกันชีวิต สมัย 29 ปีที่แล้วไม่มีคำว่าที่ปรึกษาการเงินมีแต่คำว่าตัวแทนประกันชีวิต ดังนั้นณวันนั้นพี่เฮาทำหน้าที่ของตัวเองตลอดเวลาในการพบปะผู้คนวันอาทิตย์วันหยุดพี่เฮาพบปะผู้คนได้ถึงวันละ3คน4คนพูดคุยขายประกันชักชวนให้เขาเก็บออมเงินสร้างความมั่นคงในอนาคตสร้างสวัสดิการให้กับตัวเองและครอบครัวทำอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ คำหนึ่งที่พี่เฮาจำได้ครับผู้จัดการของพี่เฮาในสมัยนั้นเลยนะครับตั้งแต่วันนั้นพี่เฮาเรียกว่าป๋าเลยครับท่านอาจารย์ละออทับทองท่านเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้กับพี่เฮา ท่านบอกว่าลูกจำไว้นะถ้าวันหนึ่งลูกเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นี่คือทางลัดของชีวิตที่จะทำให้เกิดความสว่างไสวและเกิดความมั่นคงในชีวิตของลูกไปจนตลอดชีวิต พี่เฮาเชื่อไหมเชื่อแต่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นมาในวันนั้นแต่รู้ว่าเราจะทำเพราะเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับในวันนั้นไม่มีเศรษฐกิจรัดตัวพี่เฮาเหมือนอย่างในวันนี้ นะครับไม่เหมือนในผู้คนในสังคมในวันนี้ที่ตกงานกันไม่ใช่นะครับพี่เฮามีงานประจำมีอาชีพประจำขอโทษครับเงินเดือนในวันนั้นนะครับสตาร์ทด้วยเงินเดือน 8,250 บาท พี่เฮาใช้เวลา 3 เดือนในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับบริษัท AIA มีกรมธรรม์อนุมัติมาทั้งสิ้น 26 กรมธรรม์ มีรายได้เกือบ 300,000 พวกเราครับหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับใน3เดือนนั้นพี่เฮาเท่ากับทำงานประจำ3ปี นะครับเอาเงินเดือนประจำไปหารเนี่ยนะครับเท่ากับตัวเองทำงานประจำเกือบ3ปีพวกเราครับ วันนั้นพี่เฮาจึงตัดสินใจได้ว่านี่ไงคือทางลัดของชีวิตของเรานี่คือโอกาสของชีวิตเราแล้วเราเจอทางลัดของชีวิตแล้ว พี่เฮาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2ว่า เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไหม ถ้าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้เวลากับตัวเอง1ปี ในการออกมาสู่ธุรกิจประกันชีวิตแบบเต็มตัว ไม่ต้องมองหน้าไม่ต้องเหลียวหลังแล้วครับวันนั้นถือว่าถีบสะพานเก่าทิ้งเลยเดินหน้าลุยเข้ามาในอาชีพนี้แล้วบอกตัวเองว่า1ปีจากนี้ไปถ้าเราประสบความสำเร็จเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทั้งชีวิต การตัดสินใจของเราครั้งนี้ถือว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราและเปลี่ยนได้ทั้งชีวิต แต่ถ้าเราไม่สำเร็จล่ะ ไม่สำเร็จก็คือเราได้ประสบการณ์1ปีและเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้และ1ปีในเรียนรู้นั้นปีหน้าเราไปทำงานใหม่ก็ได้ นะครับเราเอาใบปริญญาของเราไปสมัครงานอีกก็ได้ แต่ปีนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะบอกทุกท่านนะครับวันนี้คือโอกาสของพวกเรานะครับพี่เฮาใช้เวลาตรงนั้นในการตัดสินใจ1คืนสำหรับการตัดสินใจเข้าร่วมงานกับ AIA และอีก1คืนในการตัดสินใจเข้าร่วมออกมาเป็น full time และเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับ AIA พี่เฮาออกรหัสกับ AIA ในเดือนสิงหาคมปี 2535 และออกมาเป็นตัวแทนเต็มเวลาเป็นมืออาชีพ1ธันวาคม 2535 ครับจนถึงวันนี้เกือบ 29 ปีเต็มใน 1 เดือนข้างหน้านี้แล้ว นะครับสิ่งที่พี่เฮาตอบโจทย์ตัวเองได้คือวันนี้พี่เฮามีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพในชีวิตในการทำงานมีรายได้ที่สูงแบบไม่มีขีดจำกัด ที่สำคัญวันนี้พี่เฮาได้สร้างผลกระทบให้กับกรมธรรม์อีกเยอะแยะมากมายพี่เฮาทำเคลมดูแลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการเคลมประกันสุขภาพเคลมประกันชีวิตและสร้างตัวแทนทีมงานอีกหลายร้อยคนหลายร้อยชีวิตและออกไปสร้างผลกระทบให้กับผู้คนในสังคมได้อีกเยอะแยะมากมาย พวกเราครับนี่คือสิ่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเอง มีคำกล่าวที่บอกว่า เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยน พวกเราครับถ้าหากเราต้องการผลใหม่ๆเกิดขึ้นเราต้องการอะไรก็ตามที่มันเกิดส่งผลใหม่ๆเกิดขึ้นมาแต่ชีวิตเราวันนี้เรายังทำทุกอย่างเหมือนเดิมและเรายังไม่กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone ของเราหรือเรากังวลเรื่องนั้นกลัวว่าเพื่อนจะไม่คบกลัวว่าเรามาไปแล้วเราจะลำบากหรือไปพบคนแล้วต้องง้อผู้คน เราจะอยู่ที่เดิมและเราจะไม่ไปไหนนะครับและเป็นเรื่องตลกมากที่เราอยากได้ผลอะไรที่เลิศเลอแต่เรากลับเดินย่ำอยู่กับที่นะครับและนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมากับพี่เฮาเมื่อ 29 ปีที่แล้วจนวันนี้นะครับเราเดินทางมาจนกระทั่งการเข้ามาสู่ธุรกิจเต็มรูปแบบของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินครับ ขออนุญาตครับพวกเราครับวันนี้พวกเราอาจจะเห็นพี่เฮามาในฐานะวิทยากร มาเห็นพวกพี่เฮาในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนจำนวนมากในบริษัทแต่นี่คือความสำเร็จที่เห็นเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ด้านบน ของทะเลที่พวกเรามองเห็น แต่วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดครับพวกเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตถามตัวเองสักเล็กน้อยว่าวันนี้เรามี passion อะไรเรามีความเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรเราอยากจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรเราจะทำงานเพื่อความสำเร็จและความสำเร็จนี้มีใครบ้างที่ภาคภูมิใจกับเรานะครับมีคุณพ่อคุณแม่ที่พร้อมจะดูแลและปรบมือให้เราท่านยิ้มให้กับเราในวันที่ลูกๆประสบความสำเร็จไหม มีครอบครัวที่พร้อมจะปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ไหม นะครับความสำเร็จของเราเราทำเพื่อใคร พวกเราครับ สิ่งสำคัญพวกเราจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนมีแรงบันดาลใจที่สูงส่ง มีการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง พี่เฮาทำงานหนักอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ยังทำงาน นะครับยังทำงานเพื่อผู้คนในสังคมยังออกขายประกันอย่างสม่ำเสมอยังสอนเรื่องวิชาชีพนะครับยังออกไปพบลูกค้า ยังมาเป็นวิทยากรยังนำความรู้ประสบการณ์ของเรายังมาสอนผู้คน แต่ในวันนั้นในวันที่พี่เฮาเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจนี้พี่เฮาบอกตัวเองว่าต้องทำงานหนักต้องสร้างนิสัยการทำงานอย่างต่อเนื่องเรามีผิดหวังไหมมีแน่นอนครับไม่ได้มีลูกค้าที่ตอบรับเราทุกคนเรามีโอกาสผิดหวังได้เสมอมีโอกาสล้มเหลวได้แต่เรามีความมุ่งมั่น ต้องบอกว่าความสำเร็จของเราวันนี้เกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจจริงของเราในเป้าหมายนะครับและเราจะพบว่าแท้ที่จริงแล้ว เราเองเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเองพวกเราครับวันนี้ภูมิใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพวกเราทุกๆคนนะครับและฝากไว้สักเล็กน้อยครับว่าวันนี้ AIA นั้นอยากจะสนับสนุนในโครงการที่ชื่อว่า LA นะครับ LA คือหรือเรียกว่า Life Advisor นะครับ โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ช่วยให้พวกเรานั้นเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของชีวิตให้กับผู้คนในสังคม พี่เขาเรียกอย่างนี้เลยนะครับและที่สำคัญคืออยากจะบริษัทมีการสนับสนุนพวกเราด้วยงบประมาณพิเศษในช่วง2เดือนที่พวกเราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้มาเรียนรู้ในระบบออนไลน์พวกเรายังไม่จำเป็นอยู่ในธุรกิจงานเดิมยังไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากที่เดิม ยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับกล้าๆกลัวๆมาเรียนรู้ก่อนในช่วงเวลา2เดือนนี้ครับผ่านระบบการเรียนรู้ออนไลน์นะครับออกทำกิจกรรมตามที่บริษัทบอกนะครับตามเป้าหมายนั้นบริษัทมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลให้พวกเรานั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสอบใบอนุญาตไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการออกรหัสตัวแทน นะครับมีเงินสนับสนุนให้พวกเราสามารถไปสอบใบอนุญาต IC License ได้ด้วย สิ่งต่างเหล่านี้จะช่วยทำให้เราก้าวสู่การเป็นตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินในอนาคต และสุดท้ายครับผ่านไปอีกสัก 3 เดือนหรือ 6 เดือนข้างหน้า ทุกท่านถามตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ว่าวันนี้เราพร้อมจะเข้าสู่ธุรกิจการเงินแบบเต็มรูปแบบไหม นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามเมื่อ 29 ปีที่แล้วที่พี่เฮา เกิดขึ้นมาแล้วกับตัวเอง และวันนี้อยากจะถามพวกเราด้วยว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราไหม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราครับ วันนี้โครงการ LA จากบริษัท AIA รอคอยพวกเราอยู่ และพร้อมจะให้พวกเรานั้นเดินทางเข้ามาเพื่อค้นหาความสำเร็จให้กับตัวเองและครอบครัวของเราครับ ขอให้พวกเราโชคดีและประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ และเราเจอกันเมื่อเราพบกันที่บริษัท AIA ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับและต้องขอบคุณนะครับพี่เฮาส์นะครับภาณุพันธ์เอกชูเกียรตินะครับท่านผู้จัดการอาวุโสบัลลังก์ทองนะครับ45นะครับและที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายนะครับได้เห็นมุมมอง 29 ปีที่แล้วของพี่เฮาส์นะครับ 29 ปีที่แล้วเนี่ยรายได้ 3 เดือน 300,000 อย่างที่พี่เฮาส์บอกนะครับว่า 3 เดือนมีรายได้เท่ากับทำงานประจำ3 ปี ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่เฮาส์ตัดสินใจนะครับเข้ามาสู่การเป็นตัวแทนประกันชีวิตอย่างเต็มเวลา นะครับนั่นคือโอกาสของท่านวิทยากรในวันนี้นะครับที่มาถ่ายทอดให้พวกเรา สิ่งที่พี่เฮาส์ฝากไว้ครับเปลี่ยนแปลงความคิดครับชีวิตเปลี่ยนนะครับเรื่องของการมีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะครับ